อั้มพัชราภา ควงไฮโซนินดินเนอร์บรรยากาศโรแมนติก แฟนคลับแห่เชียร์อยากให้คิดเกินเพื่อน ชมสวยหล่อเหมาะสมกันมาก กลายเป็นคู่ที่แฟนๆจับตามองความสัมพันธ์ไม่น้อยสำหรับคู่ของนางเอกซุปตาร์อั้มพัชราภา และเพื่อนชายคนสนิทไฮโซนินชนิน นักธุรกิจและเจ้าของกิจการโรงแรมชื่อดัง ตั้งแต่สาวอั้มเป็นโสดก็มีภาพไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆ ล่าสุดอั้มพัชราภา ก็เพิ่งออกมาเปิดเผยภาพ ที่นัดดินเนอร์กับแก๊งเพื่อนสนิทชายอนันทวีปกับป๊อปคำเกษม และมีไฮโซนินไปร่วมโต๊ะด้วย พร้อมมีภาพคู่กันสุดใกล้ชิด ดูมุ้งมิ้งกันไม่เบา ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก ซึ่งสาวอั้มยังลงแคปชั่นไว้ด้วยว่า ออกมาทานข้าวกับเพื่อนบ้าง เดี๋ยวเพื่อนจะลืมหน้า งานนี้เล่นเอาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชมความสวยออร่าของสาวอั้มกันสนั่น นอกจากนี้ยังมีแฟนๆเข้ามาแซวและแห่เชียร์กันเพียบ ว่าอยากให้คู่นี้เป็นมากกว่าเพื่อนจังเลย